สวัสดีครับนัทจากเพจ Doc Guide นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาพูดถึง 10 เกม Worker Placement นะครับที่ผมชื่นชอบนะครับ แล้วก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวต้องอธิบายก่อนว่า Worker Placement คืออะไรนะครับ Worker Placement เนี่ยมันเป็น mechanic หนึ่งของบอร์ดเกมเนาะซึ่งตัว Worker Placement เนี่ยมันจะเป็นลักษณะว่าเราเนี่ยจะมีจำนวนคนงานอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็ในการเล่นเนี่ยเราจะเหมือนจำนวนคนงานเนี่ยคือจำนวน action ที่เรามีในมือ ในแต่ละรอบเนี่ยเราต้องผลัดกันวางคนงานลงไปในช่องทำ action ที่อยู่บนบอร์ด หรือว่า บอร์ดกลางหรือว่าบอร์ดของเราหรือว่าตรงไหนเนี่ย สักจุดหนึ่งนะครับ เพื่อทำ action ต่างๆเนาะทำให้เกม Worker Placement เนี่ยมันมักจะมี Player Interaction โดยส่วนตัวของเกมลักษณะนี้อยู่แล้ว เพราะว่าเวลาเราไปลงเนี่ยลักษณะเด่นของ Worker Placement ก็คือว่าช่องที่เราไปลงแล้วเนี่ยเพื่อนมักจะไปลงไม่ได้นะครับแต่ว่าอาจจะมีบางช่องที่ เพื่อนไปลงได้ด้วย ก็มันก็จะเป็นจุดที่หักมุมของเกมอะไรเงี้ย ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นจุดเด่นที่ทำให้ Worker Placement เนี่ยมันเป็น mechanic หนึ่งที่ยอดฮิตเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามีเกมอะไรที่ผมจะแนะนำบ้างเนาะ เรามาเริ่มกันที่เกมที่ 1 ก่อนนะครับ เกมที่1เนี่ยที่ผมจะแนะนำก็คือ Caylus ครับ Caylus เนี่ยก็ถือว่าเป็นบิดาของ Worker Placement เลยเนาะ ผมพูดไปในคลิปที่เคยบอกเรื่องของว่ามันเป็น 10 เกมยูโรที่คุณควรจะหามาเล่นสักครั้งนึงเนาะ ซึ่ง Caylus เนี่ยจุดเด่นของ Worker Placement เขาเนี่ยมันเป็นแบบ basic เลยก็คือว่าเราจะลง Worker ลงไปใช่ไหมครับ แต่ว่าเวลาลงเนี่ยเราก็ต้องจ่ายเงินด้วยนะ ลงปุ๊บเนี่ยจ่าย1ลงปุ๊บจ่าย1คราวนี้จุดที่มันเป็นจุดเด่นของ Caylus เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องของการวาง Worker อย่างเดียวนะครับ จุดที่มันเป็นจุดเด่นมากๆเนี่ยคือว่าตอนที่จะ resolve ว่าเอ้ยใครได้ทำ action อะไรบ้างเนี่ยมันมีตัวอ้วนกับตัวผอมที่มันเป็นโทเค็นอยู่ในบอร์ดเนี่ยเทียบกับเป็นมหาดเล็กสำหรับตรวจงาน ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยถ้าเราเดินมหาดเล็กไปแกล้งเพื่อนเนี่ยเพื่อนมันมีโอกาสที่จะไม่ได้ทำ action เลยนะครับทำให้ Caylus เนี่ยมันกลายเป็นเกม Worker Placement เกมหนึ่งที่แบบว่าต่อให้คุณไปลงแล้วเนี่ยก็ไม่ได้การันตีว่าคุณจะได้เล่น action ที่คุณลงเนาะมันก็เลยเป็นจุดเด่นหนึ่งที่ทำให้ทุกวันนี้ Caylus ก็ยังเป็นเกม Worker Placement อันดับต้นๆในใจของผมอยู่นะครับก็เลยทำให้มาอยู่ใน list นี้เนาะก็อยากให้ลองหามาเล่นกันดูนะมันเป็นเกมหนึ่งที่ผมมองว่ามันค่อนข้างจะ high player interaction แล้วก็ cutthroat กันมากๆเลยนะครับเล่นแล้วกำหมัดตลอดเลยเนาะ ถัดมาก็เกมที่2นะครับเกมที่2คือ Anachrony ครับ Anachrony เนี่ยเป็นเกมของค่าย Mindclash นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในเกมที่ผมชอบมากๆเกมหนึ่งเลยไอเดียของ Worker Placement เกมนี้ก็คือว่าเราจะเป็นธีมลักษณะว่าเราอ่ะจะเหมือนเป็นแบบโลกย้อนยุคเนาะไม่ย้อนยุคอ่ะเป็นโลกอนาคตที่แบบโลกมันกำลังจะแตกแล้วคราวนี้ เราเนี่ยต้อง เราจะเป็นเหมือนชนเผ่าที่อยู่บนเกาะเกาะหนึ่งนะครับที่มันอยู่ห่างไกลออกไป ซึ่งไอ้เกาะพวกนี้ก็คือปลอดภัย แต่เวลาเราจะเข้าไปเอา resource ในโลกเนี่ยเราต้องขี่หุ่นไปนะครับซึ่งแต่ละเผ่าเนี่ยมันจะมีหุ่นส่วนตัว คราวนี้จุดเด่นของเกมนี้คือมันจะเหมือนทำเป็น 2 ขยักนะครับ ขยักแรกก็คือว่าเราเนี่ยในแต่ละรอบเราจะต้องคิดว่าเราอ่ะจะต้องชาร์จหุ่นกี่ตัว ซึ่งเวลาเราจะชาร์จหุ่นนะครับ เราจะต้องเสีย resource บางอย่างเพื่อเป็นการแลกนะครับ แล้วก็นอกจากเสีย resource แล้วเนี่ย เรายังจะไม่ได้น้ำนะครับ ซึ่งสมมติถ้าเราชาร์จหุ่นเยอะเราจะได้น้ำน้อย ถ้าชาร์จหุ่นน้อยเราจะได้น้ำเยอะ ไอ้น้ำในเกมเนี้ยมันเป็นเหมือน resource ที่สำคัญมากๆอันหนึ่งเลยทำให้เราเหมือนต้อง manage ว่าเฮ้ยตาเนี้ยเราจะส่งหุ่นไปกี่ตัว คราวเนี้ยช่องทำ action อ่ะมันก็จะน้อยตามสไตล์ worker placement อยู่แล้วเนาะ คราวเนี้ยมันจะซับซ้อนเพิ่มเข้าไปอีกตรงที่ว่าพอคุณชาร์จหุ่นแล้วเนี่ย พอถึงรอบที่เราจะต้องขี่หุ่นเข้าไปเนี่ย เราจะมี worker อยู่ทั้งหมด 3 รูปแบบ worker 3รูปแบบเนี้ยมันก็จะแบบว่าแต่ละรูปมี 4 รูปแบบเนาะใน 4 รูปแบบเนี้ยเขาก็จะมีความสามารถที่ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าสมมติเขาขี่หุ่นไปลงช่องช่องนี้ เขาอาจจะได้ benefit แบบนี้ หรือว่าบางช่องเนี่ยถ้าไม่ใช่อาชีพนี้ไปเนี่ยก็คือทำ action ไม่ได้ทำให้มันเหมือนต้องคิดหลายขยักมากเพราะว่าไอ้ worker พวกเนี้ยพอใช้เสร็จเนี่ยมันก็นอกจากต้องเอาไปขี่หุ่นถูกไหมเวลาใช้เสร็จเนี่ยเขาก็จะมีอาการเหนื่อยล้าด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยเหมือนต้องแบบคอยแบบปลุกเขาขึ้นมา ซึ่งการปลุกเนี่ยมันใช้น้ำในการปลุกเนาะถ้าปลุกแบบไม่ดีเนี่ยก็คือเราก็จะเสียแต้มนี่อีกนะครับทำให้มันมีการคิดหลายขยักมากๆเลย แล้วจุดเด่นของ Anachrony อีกอันนึงเนี่ยที่นอกจากเรื่องของ worker placement แล้วเนี่ยคือมันมีเรื่องของการย้อนเวลาครับ เราสามารถย้อนเวลาไปทำสิ่งที่เราไม่เคยทำในอดีตได้อะไรเงี้ยนะ ซึ่งตรงนี้มันเป็นจุดเด่นของเกม Anachrony มากๆ แล้วมันก็อินกับธีมของเกมมากๆเลยนะ ก็ใครที่ไม่เคยเล่น Anachrony เนี่ยผมก็คิดว่าอยากจะให้หามาลองเล่นกันนะฮะ โดยเฉพาะตัว Anachrony แล้วก็ใส่ตัวเสริม Exosuit ก็คือมันจะเป็นแบบตัวเสริมที่มันมีminiature หุ่นนะครับทำให้เกมนี้มันอินกับธีมมากๆเลยเนาะ แล้วก็เป็น worker placement ที่ผมมองว่า twist ออกมาได้สวยงามมากนะครับ ถัดมาเกมที่ 3 นะครับ เกมที่3เนี่ยจะเป็นเกมรุ่นใหม่หน่อยนะ ก็หลายๆคนคงได้ยินชื่อมาแล้วแหละนะครับ ผมจะพูดทั้ง 2 เกมไปเลยแล้วกัน ก็คือตัว Dune Imperium นะครับ กับ Lost Ruins of Arnak นะครับสองเกมนี้เนี่ยเป็น Worker Placement ยุคใหม่นะต้องบอกว่าในยุคนี้ Worker Placement มันเกลื่อนมากๆเลยทำให้เกมรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาพยายาม twist ตัว Worker Placement นะครับ ก็เลยทำให้มันเกิด mechanic หนึ่งที่เรียกว่า Worker Placement บวก Deck Building ซึ่งไอ้ mechanic เนี่ยมันเป็นยังไงก็คือว่าลักษณะมันก็คือว่าถ้าเราจะลง Worker เนี่ยเราต้องเล่นการ์ดที่มัน match บางอย่างนะไม่งั้นเราจะลง Worker ตรงนั้นไม่ได้ทำให้การลง Worker เนี่ยมันยากเข้าไปอีกนะครับ แล้วเราอ่ะต้อง build deck เพื่อให้มันสอดคล้องกับ action ที่เราจะทำรวมถึงทำแต้มให้มันสอดคล้องกันด้วยนะ ซึ่งไอ้2เกมเนี้ยผมเคยทำคลิปเปรียบเทียบไปแล้วนะครับ ก็ลองไปชมคลิปเก่าได้นะครับ ก็อันเนี้ยมันก็ จุดเด่นมันจะอยู่ที่ตรงนี้แหละ ก็คือเราต้องเล่นการ์ดให้มันตรงกับตรงที่เราจะเล่นเนาะมันเลยทำให้เหมือนมันมีการ twist ในการลงในการเล่นมากขึ้นเนาะโดยที่ Dune กับตัว Lost Ruins เนี่ยมันก็ลักษณะการเล่นมันจะเหมือนกันตรงนี้ แต่ว่าในเนื้อในของเกมเนี่ยจะไม่ได้เหมือนกันมากนะครับ แต่ว่าผมพยายามยกมาทั้ง 2 เกมเพราะผมรู้สึกว่า 2 เกมเนี้ย mechanic มันคล้ายๆกันเนาะก็เลยอยากให้ใครที่ยังไม่เคยลองเล่นเนี่ยแล้วมันพอดีมันเป็นเกมยุคใหม่ด้วย ผมก็เลยมองว่ามันหาค่อนข้างง่ายเนาะก็เลยจะแนะนำว่าเออถ้าเกิดใครอยากจะลองเล่นเนี่ยก็ลอง 2 เกมนี้ดูครับว่าเป็นเกมที่ดีทั้งคู่นะ ถัดมาเกมที่ 4 นะครับ เกมที่ 4 ก็คือว่าเกม Lorenzo il Magnifico ครับ Lorenzo il Magnifico เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เป็นของอิตาเลียนทีมเนาะนำโดยเนี่ยแหละครับไซมอนลูเซียนีเนี่ยนะก็เขา เกมเนี้ยลักษณะมันจะเป็น worker placement เหมือนกันนะแต่ว่าความอำมหิตหรือความประหลาดของเกมเนี่ยก็คือว่ามันจะมีการทอยลูกเต๋าเพื่อวัดพลัง worker ทุกรอบนะครับโดยที่ first player เนี่ยเป็นคนทอยเต๋า คราวนี้ worker แต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีสีต่างกัน ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีสีส้ม สีม่วง เอ้ยสีส้ม สีชมพูแล้วก็สีขาวมั้งประมาณนี้แล้วก็มีสีใส สีใสเนี่ยจะไม่มีพลังเนาะทุกรอบเนี่ยเราจะต้องทอยเต๋านะออกมา 3 ลูกเพื่อวัดพลังว่าเฮ้ยรอบเนี้ยเต๋าแต่ละคนเนี่ยไอ้ worker แต่ละคนเนี่ยพลังเท่าไหร่ คราวนี้เวลาไปลงทำห้อง action นะครับมันก็จะ require ว่าเฮ้ยคุณต้องพลังเท่านี้นะไม่งั้นมาทำไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งบางครั้งเนี่ยถ้ามีการทอยเต๋าแล้วเลขออกมาห่วยเนี่ยมันจะห่วยทั้งวงทำให้เวลาเล่นเนี่ยช่อง action อ่ะมันจะจำกัดเข้าไปอีกเพราะว่าพอมันห่วยมันห่วยยกวงครับแล้วก็ยังไม่พอครับในเกมเนี้ยการทำ action เนี่ยแต่ละช่องเนี่ยมันเป็นเหมือน tower นะเป็น tower 4 tower ในไอ้ tower 4 tower เนี่ยถ้าเกิดมีคนลงไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ชั้นไหนของ tower ก็แล้วแต่เนี่ย ยิ่งชั้นสูงมันจะยิ่งใช้พลังเยอะด้วยนะ ถ้ามีคนอยู่ใน tower แล้วเนี่ยแล้วคุณไปลง tower เดียวกันเนี่ยคุณต้องจ่ายเงินเพิ่มเข้าอีกทำให้เกมมันแบบ intense มากๆเลยเนาะยิ่งทอยเต๋าแย่เนี่ยก็ยิ่งแย่เข้าอีกทั้งวงเลยนะครับก็เลยมองว่าเป็น mechanic หนึ่งที่ทำให้แบบผสมผสานกับตัว worker placement ได้ค่อนข้างดีลงตัวและอึดอัดมากๆเกมหนึ่งเลยนะครับใครยังไม่เคยลองเล่นเนี่ยผมมองว่าต้องไปเล่นนะเกมนี้มันเป็นหนึ่งเกมที่ทำให้ผมรู้สึกชอบทีมทีมนี้ขึ้นมาเลยนะโดยเฉพาะของ Simon Luciani เนี่ยนะครับ ถัดมาเกมที่ 5 นะครับ เกมที่ 5 ที่จะแนะนำเนี่ยก็คือเกม Tzolk'in ครับ Tzolk'in Mayan Calendar เนี่ยเป็นเกมหนึ่งใน T Series เนาะเกมแรกเลยนะครับที่ออกมาเนาะแล้วผมทำคลิปสอนไปแล้วเนาะสามารถกลับไปดูได้นะครับ ก็ Tzolk'in เนี่ยผมชอบตรงที่ว่าลักษณะ worker placement เขาเนี่ยมันเป็นเหมือนเรา twist ครับ คือเราจะต้องใส่ worker เข้าไปในวงล้อเนาะแล้วพอเวลา turn ผ่านไปเนี่ยไอ้วงล้อพวกเนี้ยมันที่มี worker เราอยู่เนี่ยมันก็จะเหมือนแบบเปลี่ยนไปตามกาลเวลาทำให้ action ในแต่ละช่องเนี่ยมันแรงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจุดเนี้ยมันทำให้เหมือนจริงๆ มันเป็นการเล่นเขาเรียกว่าเหมือนจริงๆอ่ะคุณจะใช้เต๋าก็ได้ หรือคุณจะใช้ worker เดินเอาก็ได้นะ แต่ว่าเขาเลือกที่จะทำเป็นวงล้อแล้วใช้หมุนเอา มันทำให้เกิด แบบ mechanic ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันว้าวมากเลยทั้งที่จริงๆเนี่ยมันหลอกเรา จริง ๆ มันแค่ ในหนึ่งตาเนี่ยถ้าเขาจะบอกให้จบรอบคุณใช้วิธีเดินเอาก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาเปลี่ยนเป็นว่าเฮ้ยเขาใช้วงล้อเอาอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูแปลกใหม่มันดูดีนะแต่ผมชอบตรงที่ว่าเกมเนี้ยมันมีการกะระยะว่าเฮ้ยเราจะถอน worker เมื่อไหร่ดี เพื่อให้มันได้ผลที่ดีที่สุด แล้วเกมมันบังคับว่า ไม่ถอนก็ต้องใส่ worker เข้าไปใหม่เนาะยิ่งถ้าเกิดคุณใส่ worker เยอะคุณโลภเนี่ยคุณก็ต้อง feed อาหารเยอะนะมันเลยเป็นเกมหนึ่งที่รู้สึกว่า ลักษณะการเล่นของ worker placement เกมเนี้ยมันดีมากเลยแล้วมันก็แปลกเนาะ appeal มันก็สวยด้วยนะครับ ก็เลยเป็นเกมหนึ่งที่ผมจะแนะนำมากๆเลยนะครับ อยากให้ลองเล่นมากอาจจะทำให้คุณติดใจ T Series แล้วก็ไปตามเก็บจนครบทุกเกมแบบผมก็ได้นะครับ ถัดมาเกมที่ 6 นะครับ เกมที่ 6 ก็คือเกม Rider of the North Sea ครับ Rider of the North Sea เนี่ยมันเป็นเกมของ Shem Phillips เนาะซึ่งเขาเป็นคนที่คิดซีรีส์North Sea ใช่ไหมที่ผ่านมาเนาะแล้วก็จะมี West Kingdom นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยจะเป็น South Tigris เนาะที่กำลังจะออกในปีนี้นะโดยที่ไอ้ North Sea เนี่ยมันก็ระบบเนี่ยมันก็เป็น Worker Placement เหมือนกัน แต่ว่า Shem Phillips เนี่ยเขา twist ด้วยการว่าเวลาคุณจะไปลงอะครับ worker เนี่ยมันมีหลายสีเนาะแล้วแต่ละสีเนี่ยบางช่องเนี่ยมันจะจำกัดว่าเอ้ยถ้าไม่ใช่สีเนี้ยคุณมาลงไม่ได้นะอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็ดูไม่ค่อยอะไรมากเนาะแต่ว่าความแปลกของเกมนี้ก็คือว่าเวลาคุณไปลงแล้วเนี่ยคุณต้องถอน worker ออกด้วย 1 ตัวนะครับในบางจุดนะครับซึ่งเป็นจุดหลักของเกมเลยคราวนี้พอลงปุ๊บคุณต้องไปถอนใช่ไหมถอนเนี่ยคุณก็ได้ worker อีกสีหนึ่งมา หรือบางครั้งเพื่อนมาลงปุ๊บเพื่อนมาถอนของเราที่เราเพิ่งวางไปตาที่แล้วเนี่ยมันก็เจอการวนเวียนของ worker ขึ้นอะไรเงี้ยเนาะซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันเป็น mechanic หนึ่งที่ คิดได้เนาะแล้วก็แบบแปลกดีนะแต่ว่า main game มันก็จะไม่มีอะไรคือคุณก็ถอน worker เก็บ resource นะครับพยายามสร้างกองเรือ แล้วก็พยายามไป raid ก็คือเหมือนพยายามไปสู้กับ ชนเผ่าอื่นๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเกมมันจะอารมณ์แบบเราต้องออกทะเลไปบู๊กับคนอื่นอะไรเงี้ยบู๊มาได้แต้มกลับมาอะไรเงี้ยนะครับได้แต้มเกียรติยศเนาะถ้าใส่ตัวเสริมก็จะมีเพิ่มแบบว่ามีผู้บุกรุกแบบพิเศษมีการทำแต้มแบบอื่นอะไรเงี้ยนะครับซึ่งผมแค่ชอบ mechanic การลง worker แล้วถอน worker ของเกมเนี้ยซึ่งผมมองว่ามันแปลกดีนะสำหรับแก๊งนี้นะครับก็เลยรู้สึกว่าอยากจะแนะนำแล้วก็จริงๆตัวเกมเนี่ยไม่ค่อยยากมากด้วยนะครับถือว่า weight เนี่ยเบามากนะ 2.5 ได้มั้งสำหรับตัวหลักเฉยๆนะ แล้วก็อุปกรณ์เนี่ย มันแถมเหรียญเหล็กด้วยนะครับเกมเนี้ยผมเลยมองว่าคุ้มมากๆเลยนะก็อยากให้ลองนะใครมองข้ามไปมองแต่ West Kingdom เนี่ยผมอยากให้มองกลับมาที่ North Sea ดูบ้างนะครับก็เป็นอย่างหนึ่งที่แนะนำนะฮะ ถัดมาเกมที่7นะเกมที่ 7 เรามาเกม 2 คนบ้างเนาะเกมนี้คือเกม Targi ครับเกม Targi เนี่ยมันเป็นเกมสำหรับเล่น 2 คนโดยเฉพาะเลยนะซึ่งเกมเนี้ย ลักษณะของ worker placement เนี่ยมันจะเป็นเหมือนมีเขาเรียกว่าเราจะใช้การ์ดในการสร้างนะสร้างบอร์ดขึ้นมาเนาะแล้วก็เราเนี่ยจะเอา worker วางตรงขอบชายบอร์ดนะ วางตรงการ์ดอะสักหนึ่งใบ แล้วก็วางอีกใบหนึ่งนะครับให้มันเกิดจุดตัดกันเนาะแล้วเราจะได้ทำ action น่ะก็คือ action ที่บนการ์ดที่เราวางรวมถึงจุดตัดจุดนั้นด้วยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดการเล่นที่แบบว่าเฮ้ยมันจะต้องตัดกันตรงไหนดีถึงจะได้คุ้มสุดแล้วก็ไปตัดเพื่อนได้ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่สนุกมากๆของเกมนี้เลยนะเราต้องแบบเล็งจุดตัดดีๆบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้อยากได้ของที่เราวางตรงนั้นหรอกแต่เราต้องการแย่งการ์ดจุดตัดที่มันอยู่ตรงกลางกับเพื่อนนะมันก็เลยเป็นอันนึงที่ผมรู้สึกว่าสนุกมากนะแล้ว Targi เนี่ยเป็นเกมที่ราคาไม่แพงด้วยเนาะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าเป็นเกม2คนที่แค่ตัวหลักเนี่ยเล่นซ้ำได้หลายรอบมากๆนะเพราะท่ามันเยอะ แล้วก็วิธีการทำคะแนนก็มีหลากหลายสายมากถ้ายิ่งคุณใส่ตัวเสริมเข้าไปเนี่ยมันยิ่งเหมือนแบบเปลี่ยนเป็นคนละเกมเลยคือสามารถเล่นซ้ำได้เยอะมากๆเลยนะก็เป็น1เกมที่ผมแนะนำเลยนะสำหรับเกมเล่น2คนนะสำหรับ Targi นะฮะ ถัดมาเกมที่8นะครับก็คือเกม Three Kingdom Redux นะครับเกม Three Kingdom Redux เนี่ยก็คือเกม3ก๊กนะ3ก๊กฉบับของCapstone ซึ่งมันเป็นเกมเล่น3คนเลยคุณต้องเล่น3คน only เท่านั้นนะครับ Player Scale มีแค่3คนเท่านั้นเกมนี้เราจะจำลองเป็นเหมือนเราก็เล่น3ก๊กอะนะสู้กัน แต่ว่าความแปลกของเกมนี้ที่มัน twist ของ Worker Placement เนี่ยก็คือว่าเวลามันด้วยความเป็น3ก๊กเนาะเวลามีใครนำเนี่ยมันจะมี2ก๊กใช่ไหมที่เขาพยายามจะกด ไว้ไม่ให้แบบก๊กเนี่ยมันเด่นเกินไปฉะนั้นเกมนี้มันจะมีการจับมือกันครับทำให้ไอช่องทำ action เนี่ยมันมีการแบบจับมือร่วมกันได้1ช่องทำให้ก๊กที่เป็นที่2กับที่3เนี่ยเขาพยายามจะจับมือในจุดที่มันเป็นจุดยุทธศาสตร์เพื่อดึงที่1ลงมานะซึ่งจุดนี้ผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันอินกับธีมมากด้วยแล้วมันก็คือเกมนี้ด้วยความที่ worker แต่ละตัวเขามีความถนัดไม่เท่ากันเนาะเหมือนมันเป็นแม่ทัพอะครับมันก็จะมีแม่ทัพสายบุญสายบู๊อะไรเงี้ยนะครับพลังมันจะไม่เท่ากันเนาะการที่คุณเอาไอ้การโทเค็นจับมือมารวมกันเนี่ยมันทำให้พลังคุณอะบวกกัน2คนเพราะฉะนั้นมันแทบจะชนะช่องนั้น 100% เลยเนี่ยก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นเกมหนึ่งที่เป็นเกม3คนที่ผมมองว่ามันเป็น best 3แล้วอะ best 3ที่สุดละเล่นแล้วรู้สึกว่ามันชักกระเยอะมัน3ก๊กจริงๆอะนะครับก็ใครยังไม่เคยลองเล่นผมก็อยากจะแนะนำให้หามาลองเล่นนะแต่ข้อเสียคือมันต้อง3คน only จริงๆนะครับแต่ว่าถ้าลองเล่นแล้วคุณจะรู้สึกว่ามันเป็น true 3ก๊กจริงๆอะนะครับ ถัดมาเกมที่9นะครับเกมที่9คือเกม Terramara ครับ Terramara เนี่ยก็เป็นอีกเกมหนึ่งของ Italian Gang เหมือนกันนะแต่ผมไม่แน่ใจว่า Simon Luciani เขาดีไซน์ด้วยหรือเปล่านะแต่ว่าเกมเนี้ยก็คือเป็นเกมหนึ่งที่จุดเด่นของ Worker Placement เนี่ยคือมันมีช่องให้ทำ action เยอะมากๆเลยแต่ว่าไอช่องทำ action เนี่ยมันจะค่อยๆเขาเรียกว่าคือเวลาจบรอบนึงอะครับคุณปกติ Worker Placement เนี่ยเวลาจบรอบนึงคุณจะต้องดึง Worker กลับถูกไหมแต่ไอเกมเนี้ยมันจะบอกว่าเอ้ยช่องนี้ถึงช่องนี้จะดึง Worker กลับนะครับเหมือนอารมณ์ประมาณว่ามันเป็นแค่ยุคแรกอะนะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยพอยุคถัดมามันก็จะดึงไกลขึ้นเรื่อยๆไกลขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าปัญหาคือไอตอนเริ่มเกมอะคุณลงช่องไหนก็ได้เลยนะคุณอาจจะไปลงช่องสุดท้ายเลยก็ได้ซึ่งไอช่องสุดท้ายเนี่ยตอนจบเกมมันถึงจะดึงกลับ ประมาณเนี้ยมันเลยทำให้เหมือนประมาณว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราไม่รู้จะลงช่องไหนเราก็ต้องไปลงช่องไกลๆหรือเรียกว่าเดี๋ยวพวกผมชอบเรียกกันว่าเป็นช่องอนาคตนะครับซึ่งไอเกมเนี้ยช่องไกลๆเนี่ยมันแรงนะ action มันแรงมากๆเลยแต่ว่าปัญหาเดียวก็คือว่า บางครั้งอ่ะเพื่อนมันลงช่องดีๆต้นๆไปหมดแล้วเราก็เลยโดนแบบเฮ้ยต้องไปลงช่องไกลๆอะไรเงี้ยซึ่งบางครั้งเราก็ต้องเลือกว่าเฮ้ยถ้าเราจะลงช่องเนี้ยเราก็ต้องได้ benefit ที่มันดีที่สุด เพราะว่ากว่าเราจะดึง worker กลับได้เนี่ยมันใช้เวลานาน แล้วตัวเกมเนี่ยมันมี worker 2แบบด้วย ก็คือมี chieftain กับมีตัวธรรมดา ซึ่งมันก็เป็นลักษณะของหลายๆเกมที่เขาชอบทำกันก็คือเป็น worker แต่ละตัวเนี่ย power ไม่เท่ากันนะครับ chieftain มันจะลงช่องแบบช่องซ้ำได้อะไรเงี้ยแต่ลงซ้ำกับ chieftain คนอื่นไม่ได้นะ แต่ว่ามันก็จะแบบเพิ่มลูกเล่นเข้าไปอีกนะครับแล้วก็ในแต่ละรอบเนี่ยเกมมันค่อนข้างกดดันมาก เพราะว่ามันจะมีเรื่องการทหาร มีการเดินม้าเดินเรืออะไรเงี้ย เกมมันก็จะกดดันตามสไตล์ทีมเนี้ยนะครับ แต่ว่าผมชอบไอเดียตรงที่ว่าช่องมันน้อยแล้วช่องมันแคบ แล้วก็สุดท้ายบางคนมันจะโดนผลักให้ไปทำช่องไกลๆนะแล้วก็แบบลืมไปเลยว่าเคยวางอะไรเงี้ยนะครับทำให้ worker มันน้อยลงด้วยทำให้เสียเปรียบเข้าไปอีกเนาะก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเออเป็นเกมหนึ่งที่ไอเดียดีมากๆนะสำหรับ worker placement เกมสุดท้ายครับ เกมท้ายเนี่ยคือเกม Village ครับ Village เนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มัน worker placement เหรอ คือผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือน reverse worker placement ครับ เพราะว่าจริงๆ แล้วตัว Village เองเนี่ย มันหลอกเรา คือ Village เนี่ยมันเป็นเกมที่เราจะจำลองเหมือนว่าเราเป็นคนในหมู่บ้านนะ แล้วเราก็จะมีช่องทำ action อะเต็มไปหมดเลย แต่ในช่องทำ action เนี่ยมันจะวางด้วย cube แทน ไม่ใช่วางด้วย worker เราแล้วมันจะมี cube วางอยู่ ซึ่งจริงๆ มันก็คือการจำนวน action ในรอบนั้นนะที่แต่ละคนทำได้ คราวนี้มันก็จะ twist อีกรอบนึงก็โดยที่ว่าเวลาเราหยิบไปเสร็จเนี่ยเราอาจจะต้องวางคนหรือจริงๆก็คือ worker แหละ วางไว้แต่ละจุด ซึ่งไอ้คนพวกนี้มันตายได้ครับ คือมันวางแล้วมันจะตายได้ คราวนี้มันก็ twist ไปอีกรอบหนึ่งด้วยการแบบมี power ของ worker ก็คือว่ามันจะมี generation ของคนเนาะเป็น gen 1 gen 2 gen 3 gen 4อะไรครับ คน gen 1มันจะตายก่อนเสมอเนาะซึ่งต้นเกมเนี่ยเราจะวางคน gen 1ไปเยอะมาก สุดท้ายเนี่ยคน gen 1ก็จะตาย พอคน gen 1ตายไปเยอะๆเนี่ย เราก็จะเสียเหมือนกับเสียกำลังหลักในหมู่บ้านไป ท้ายคุณก็ต้องไปวางที่อื่นอีกนะมันก็เลยมีสายการเล่นที่หลากหลายมากเพราะว่าตัวเกมนี้มันจะจบเมื่อมีคนตายถึงจุดหนึ่งนะครับมันเป็นเกมที่แบบถ้าคุณฝังศพไปถึงจุดหนึ่งอะมันจะจบเกม มันก็เลยแบบแปลกๆนิดนึงตรงที่ว่าเฮ้ยบางครั้งเราก็อยากให้คนตายเหมือนกันหรือบางครั้งเราก็ไม่อยากให้ตายอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเกมนี้กำลังจะ reprint นะทำเป็น big box ด้วยนะครับก็ใครที่ไม่เคยเล่นนะหรือว่าอยากจะลองเล่นเนี่ยผมมองว่าก็รอ big box ก็ได้นะก็ไปกำลังจะทำแล้วก็รวมตัวเสริมด้วยเนาะก็อยากให้ลองเล่นกันเนาะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมรู้สึกว่าเป็นเกมเก่าที่ทำออกมาได้ดีมากๆนะแต่ว่าคนพูดถึงไม่เยอะมากเพราะว่าจะเป็นเพราะเกมมันเก่ามากแล้วนะครับแล้วเกมนี้ได้ผมรู้สึกว่าได้Spiel des Jahres ถ้วยดำด้วยนะแต่จำปีไม่ได้เหมือนกันนะก็อยากให้ลองเล่นดูนะก็จบไปแล้วนะกับ 10 เกม Worker Placement ที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนลองเล่นนะครับใครไม่เคยเล่นเนี่ยอยากจะให้ไปลองเล่นเลยนะแต่ละเกมนี้ผมมองว่ามันมีกิมมิคมี mechanic ที่โดดเด่น แล้วก็น่าสนใจมากๆนะครับก็ใครมี 10 เกมอื่น หรือว่ามีเกมอื่นๆ ที่อยากจะแนะนำหรือผมไม่ได้พูดไปเนี่ยอยากจะแนะนำก็แนะนำที่ใต้คลิปนี้เลยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe Channel Doc Guide แล้วก็เพจ Facebook Doc Guide ไว้ด้วยนะครับ ก็จะพยายามมาพบกับเพื่อนๆอย่างนี้ทุกอาทิตย์นะครับ ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าดูว่าจะเป็นรีวิวเกม หรือว่าจะเป็น พูดคุยแบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็วันนี้พอแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ